ใครมีความโสดและความสุขเรามีความสนุกเราก็นำเสนอเพลงฮิตติดชาร์ตมาเจอมาเจอ
ธนบุรีวาไรตี้
มา
เอ๊
ครับผม
แหมนึกว่าจะไม่ช่วยตบมือแล้ววันนี้
ตอบแล้วตอบแล้วสวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทีมงานด้วยนะฮะสวัสดีหัวหน้าด้วยนะครับดูอยู่หรือเปล่าครับผม
สวัสดีถึง MD เลยไหมคะ
สวัสดีหมดเลยครับตรงนี้นะฮะและที่สำคัญนะครับอยู่กับพวกเราสองคนนะครับผมไผ่นะฮะปฏิภาณช่วยเจริญนะครับหนุ่มหล่อหน้าตาดีมีเวลาให้เอาใจเก่งนะครับเป็นลูกคนเล็กพ่อแม่ตามใจใฝ่รู้การงานไม่ร้ารานคนและพร้อมสู้จนทุกสถานการณ์ครับผมตรงนี้
เอ๊ ะอยากไปไหมนะ
<laughs> เอายาวไปเหรอ
สุดๆอ่ะ
อ๋อนี่เพิ่งรู้ครับผม
สวัสดีค่ะเอเอนี่ค่ะสาวหมวยอารมณ์ดีขี้เล่นเป็นกันเองค่ะ
ครับผมแน่นอนนะฮะกับรายการ
ธนบุรีวาไรตี้
วาไรตี้ นะครับรายการที่จะพานะครับทุกคนนะครับไปพูดคุยกับศิลปินนะครับที่โด่งดังดั้งโด่งจากทั่วฟ้าเมืองไทยเลยทีเดียว
เย้ ใช่แล้ว ถูกต้อง
นะครับแล้ววันนี้เนี่ยไม่ธรรมดานะครับยังไงอย่าลืมนะครับติดตามรายการของเราได้เลยธนบุรี FM นะครับกับแอปพลิเคชันหลากหลายครับผมตรง นี้
Oh my god
ครับผมมีอะไรบ้างฮะแอปพลิเคชันของเราเนี่ย
ติดตามได้2ช่องทางเลยนะคะกับแอปพลิเคชันธนบุรี
ครับ
FM THONBURI FM ดาวน์โหลดได้ทั้ง
ครับผม
iOS แล้วก็ Android ด้วย
ถูกต้องนะครับ
แล้วก็อีกหนึ่งช่องทาง
นี่รวมไปถึง
กับออนไลน์นั่นเอง
นี่เลย ครับผมใครที่อยากจะดูเราออนไลน์นะฮะสดๆนะครับเด็กแบบโซเชียลนะครับเล่นอินเทอร์เน็ตนะครับมีคอมแล้วเข้าไปได้เลยที่
ค่ะ โซเชียล
www นะครับ .thonburi.tv นั่นเอง
ค่ะเราพูดคุยกันสดๆตอนนี้เลยกับ SMS ของเราส่งกันเข้ามาได้เยอะๆส่งมาชมมาถามอะไรเยอะๆละกัน
ครับ ถูกต้อง ใช่นะครับ
กับ 48ตอง125 นะคะ 4811125 นั่นเอง
นี่ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ48 ตอง 1เขาเขียนให้พูดช้าๆหล่อช้าไปนะฮะตรงนี้นะครับเผื่อแบบต้องบอกว่าเมื่อวานนะครับอย่างว่านะครับคลื่นของเราเนี่ยนะครับหรือก็รายการทีวีของเรานี่ครับมีเยอะแยะมากมายใน
นี่ก็ช้าไป เอ้ยช้าไปนิดนึงจ้ะ
App Store เนี่ยนะครับนอกจากโหลดมาเนี่ยเป็นแอปดีๆที่คุณไม่ควรพลาดนะครับถ้าเกิดคุณไม่โหลดมาเนี่ยถือว่าคุณเนี่ยได้พลาดสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณไปเลยนะครับเพราะนอกจากจะอดฟังนะครับ3คลื่นวิทยุของเราไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
88.25 Music Relax
ค่ะแล้วก็
นะครับคลื่นนี้ก็จะเป็นเพลงแบบแนวแบบสบายๆฟังแล้วอยากจะไปกระโดดโลดเต้นอยู่ตามชายทะเล
easy listening ใช่ได้อยู่เนาะ
ครับผม ได้เราจะไม่เปิดเพลงเร็วเปิดเพลงชิลๆนะครับส่วน
ชิวๆนะคะ
นะครับ 88.75 ลูกทุ่งกรุงธนนะครับจุดรวมพลของคนลูกทุ่งนี่เป็นไงฮะอันนี้
ค่ะ เพลงลูกทุ่งเลยได้ทุกเพลงที่เป็นลูกทุ่งจะเร็วจะช้าจัดไปได้หมด
ครับ จัดหมดนะครับแล้วก็รวมไปถึงคลื่นนี้ด้วยนะฮะ
ค่ะ คืนที่สำคัญของเราเลยเพราะเราสองคนอยู่นั่นก็คือ
ถูกต้อง
98.75 Play FM นะเพลงเพราะไม่ใช่เล่นเจอแน่นอนทั้งเพลงไทยสากลสตริง
ครับผม
ช้าเร็วได้ครบเลยทีเดียว
นี่แล้วก็เอนี่จัดช่วงไหนมั้งฮะ
เอาเป็นว่าอย่าลืม 8 โมงถึง 11 โมงจันทร์ถึงศุกร์ค่ะในช่วง Play All Around อยากรู้เรื่องอะไรรอบโลกแบบว่าเมาส์มอยดาราดิ
ครับ
ได้หมดเจอแน่นอน
8 โมงถึง 11 โมงที่จะมีพีเจมาหลับตาจัดรายการอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ไม่มีอ่ะ
ที่หัวกระเซาะกระเซิงมาทุกเช้าแล้วก็มานั่งอย่างเงี้ย
ไม่มีอ่ะเขาเรียกว่ามาสดๆนิดนึงให้เห็นใสๆ
นะฮะเนี่ยส่วนพี่บ่ายนี้จัดนะครับบ่าย 3ถึง 6 โมงเย็น
ช่วงของ
ใช่ Play in Trend ครับผม
อยากจะอินเทรนด์ต้องคนนี้
ดูหน้าค่าตาดูการแต่งตัวก็จะรู้แล้วว่าเหมาะกับแบบช่วง in trend มากตรงนี้
ตามนั้นเลยแล้วกันเนาะ
นะฮะ จัดไปนะครับฝากไว้ด้วยละกันรวมไปถึงนะครับดูนะครับนี่เลยนะฮะ TV Online ของธนบุรีวาไรตี้ของเราได้ด้วย
ค่ะ
จัดไปโอเคนะครับตอนนี้
แล้ววันนี้พูดถึงศิลปินของเราหน่อยดีกว่าจริงๆต้องบอกว่าแอบเป็นไอดอลตอนเด็กๆเพราะว่าเด็กๆชอบเต้นเพลงเขาอันนี้จริงๆอยู่แบบ
ครับผม นี่ เกริ่นให้สักหนึ่งท่อนได้ไหม
โอ๊ยไม่เอาอย่าร้องเลยอย่าร้องเลย
ตืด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 ครับผม จัดไปนะครับ
หายใจยังเพี้ยนเลยอย่าเลย
นี่พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแล้วอ่ะอยากเจอ
ครับผม อยากเจอ
ใช่เพราะว่าเชิญเลยดีกว่า
เชิญเลยไหม มา standby รอตั้งแต่เที่ยงแล้วนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับพี่ลูกนกสุภาพร
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แพ้ก็ลงไป
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
แพ้
น้องน้องเลยนะเชิญเลยครับผมเชิญนั่งฮะตรงนี้นี่
นั่งเลยค่ะ
นะครับต้อนรับกันหน่อยนะครับพี่ลูกนกของเรานั่นเองนะครับเป็นไงบ้าง
ใช่ไหมต้องบอกว่าจริงๆเคยเจอมาก่อน
จริงเหรอ
แต่พี่ลูกนกไม่เคยไม่รู้จักเพราะตอนนั้นแบบเด็กๆแบบชอบไปยืนเกาะหน้าเวท
อุ้ย
ไหนีฮะ
พูดจาหยาบคาย
ทำไมเราเจอกันตั้งแต่เด็ก
เจอกันตั้งแต่เด็กๆหูนี่เขาโตเป็นสาวแล้วเราจะแก่ขนาดไหน
ๆใช่นะครับผมติดตามพี่ลูกนกตั้งแต่ตัวเท่านี้
เอาเหรอ
ครับผม
เด็กไป
นอนดูทีวีครับผมนอนดูทีวี
หนูอายุเท่าไหร่ตอนนั้น
ไม่ธรรมดา
ตอนโอ้โห10ต้นๆนะคะไปเกาะที่พี่ลูกนกไปนี่ไป
10ต้น
ที่งานวันแม่กับวันพ่อที่ฟาร์มจระเข้สัมพันธ์ไปยืนเกาะอยู่ข้างหน้าชอบเพลง
อ๋อเหรอยังเด็กยังเด็กชอบ
กะจะกินจระเข้ตรงนั้นนะครับยังไงเดี๋ยวมาแล้วนะครับให้พี่ลูกนกนะครับทักทายคุณผู้ชมชาวธนบุรีวาไรตี้อีกทีหนึ่งแนะนำตัวอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
สวัสดีนะคะ คุณลำไยค่ะ
ครับผมนี่
มาเป็น
แต่จริง
จริงตอนนั้นต้องคุณลำไยจริง
คุณลำไยค่ะ
ๆนะคนเราจะรู้จักนะครับพี่ลูกนกจากเพลงคุณลำไยนั่นเองเป็นยังไงหายหน้าหายตาจากหน้าจอทีวีไปนานเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
ๆใช่แล้ว
นานประมาณ3-4 ปีได้เพราะว่ามีภารกิจส่วนตัว
ครับผม
อืม
ผมว่าส่วนรวมหรือเปล่าฮะ
ส่วนตัว
ส่วนตัวด้วย
ไอ้นี่ส่วนตัวเลย
ตัว
ถ้าอย่างงี้ส่วนรวมไหมฮะ
สาม ไอ้ตัวเนี้ยส่วนรวมแล้วล่ะ
อันนี้ส่วนรวมอ๋อแล้วก็มีส่วน
ช่วงนี้จะ คุณผู้ชมคะตัวเนี้ยมันจะวุ่นวายกันทั้งในห้องส่งเลยล่ะค่ะ
ครับผม
ต้องบอกว่าหลังฉากเราเจอนะน้องตัวน้อยๆ
อันนี้เป็นส่ วนรวมแต่ถ้าส่วนตัวนี้นี่ไปทำอะไรมาหายหน้าหายตาไป
ค่ะ ก็ไปเลี้ยง เลี้ยงลูก
ครับผม
รู้สึกว่าเรานับหน้าที่ว่าตอนนั้นเราเป็นครูลำไยใช่ป่ะ
ค่ะ
เราก็ทำผลงานเพลงล่าสุดก็คือ รักสำรอง
รักสำรองครับผม
อัลบั้มชุดนั้นก็คือล่าสุดแล้วก็ประมาณสัก2 ปีก็มีน้องพอมีน้องแล้วก็ดูแลน้องอย่างเดียวเลย
ก่อนจะมีน้องนี่ มีอะไรฮะมีพ่อของน้องครับผม
ก็ มีพ่อของน้อง
นั่นไงเชิญเลยค่ะจัดเลย
ไปข้างหลังไปข้างหลังไปข้างหลัง
ใจเย็นครับผม
อ่ะ
ไปข้างห อีก2 นาที
โอเค
ไปต้องอ่านอันนั้นก็ได้ค่ะ
เอาเหรอ
อ๋อนะฮะไหนๆก็มาแล้วนะครับเมื่อกี้เกริ่นไปนะครับเพลงที่สร้างชื่อสำหรับพี่ลูกนกก็คือคุณลำไย
ใช่
ใช
นั่นเอง่ นะฮะเพลงนี้
ขอทวนความจำนิดนึง
ไหน
นะยังจำไม่เคยลืมเลือนยังคอยเตือนตัวเองเอาไว้ที่เธอเรียกฉันลำไยจะเก็บ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เก็บเอาไว้ในใจ
เอาไว้ในใจเลยมาเดี๋ยวนะ
ครับผม
เออ
เพลงมันมา feel มันได้ครับผม
เออไม่ใช่แน่นอกนะ
อ๋อ นี่นะครับคุณลำไยนั่นเองนะครับหลังจากเพลงช่วงนั้นนี่กี่ปีผ่านมา
ค่ะ โอ้11 10 ปีได้
10 ปี
ปี เห็นว่าบอกแล้วเออายุ10ต้นๆจริงๆตอนนั้น
ใช่ จริงๆน้องยังเด็กเลย
จริงเหรอ
ยัง
เออเนี่ย 10 ปีได้
โอ้โห นี่นะครับไม่ธรรมดา
มันเหมือนก็แบบ มันเวลามันผ่านไปเร็วมากเร็วมาก
เร็วมากค่ะใช่
นะครับผมแล้วก็หลังจากที่หายไปประมาณ 3-4 ปี
ค่ะ
นะครับนี่นะฮะน่าจะ
อ่า ได้มาได้ตัวน้อยๆมาหนึ่งคน
เออได้ผลผลิตลูกลำไย
<laughs> ได้ลูกลำไยมา
ไอ้นี่ลูกทุเรียนแล้วล่ะ
อะไรนะ น่ารักมากน่ารักมากกี่ขวบแล้วครับกี่ขวบแล้ว
หน้ากลม
3 ขวบเองแต่เขาตัวใหญ่มาก
3 ขวบ
ๆอืม
นะครับแล้วหลังจากนั้นได้ทำอะไรอีกไหมฮะ
ก็ไม่ได้ทำแล้วก็ตอนนี้ก็จะทำเพลงชุดใหม่
ครับ
แล้วก็เล่นหนัง เล่นหนัง
เล่นเล่นหนัง
ก็
ใช่ใช่พี่มอง
เล่นหนังอยากอยู่อย่างใหญ่
อยากอยู่อย่างนี้อ๋อ
อ๋อที่เพิ่งมาสัมภาษณ์ไปเมื่ออาทิตย์ก่อน
ใช่ใช่ก็พี่ใหญ่นั่นเองนะครับมาสัมภาษณ์ที่คลื่น
อ่า
มาสัมภาษณ์ไปแล้วใช่ไหม
เหมือนกันครับผมนี่เดี๋ยวได้เจอแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวได้ติดตามกันแน่นอน
ก็ชมผลงานกันแน่นอนนะครับนี่นะฮะอันนี้แค่กิมมิคแล้วก็
ค่ะ
sample เท่านั้น
เล็ก
นะครับเดี๋ยวเบรกหน้านะฮะยังมาคุยกันแบบเมามันอีกแน่นอนนะครับเดี๋ยวตอนนี้ไปเบรกกันสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวกลับมาอยู่กันต่อกับรายการธนบุรีวาไรตี้
ๆทำไมว่าได้
ยังจำนะไม่เคยลืมเลย
บริษัทคนธนบุรีจำกัดผู้นำในมิติใหม่ของการท่องเที่ยวคุณภาพ เสนอ 5 โปรแกรมการท่องเที่ยวแบบไปกลับในวันเดียวเที่ยวเชิงพุทธะ รับเทศกาลปีใหม่ไหว้พระ9วัดนมัสการ9มงคลทั่วฝั่งธนในวันเดียว เที่ยวพุทธาราม งดงามพระปฏิมา บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมสิริมงคลชีวิตตลอดปี ไหว้มังกรก่อบุญเทียมฟ้า แก้ชงตรงตำรา สักการะเทพมังกร ย้อนตำนานสามถิ่นดัง ไปกลับในหนึ่งวัน หัวเยาวราช ท้องฉะเชิงเทราหางจันทบุรี โอมศรีคเนสายะนมหะ สักการะพระพิฆเนศเทศกาลปีใหม่ไทยช่วงสงกรานต์การงานสำเร็จการเงินรุ่งเรือง ชีวิตรุ่งโรจน์ ไหว้พระลอยน้ำห้าพี่น้อง ย้อนตำนานกรุงศรีพึ่งบุญบารมี พุทธพัญจภาคีวารีปาฏิหาริย์อิ่มบุญเบิกบาน รับเทศกาลวิสาขะ ไหว้พระแม่กวนอิมศักดิ์สิทธิ์ลืออิทธิฤทธิ์สามปาง เดินทางสามถิ่น กินเจถือศีล ละบาปรับบุญ 5 มงคล 5 เทศกาล เที่ยวไม่เหมือนใคร อบอุ่นปลอดภัย มั่นใจทุกที่กับบริษัทคนธนบุรีจำกัดโทร 028013211 ถึง 14
พลิกหน้าประวัติศาสตร์ของวงการวิทยุที่มีนักจัดรายการมากที่สุด
จริงเหรอ
สวัสดีครับพีเจทัศน์ครับ
พีเจตุ้มตาม
พีเจน้อง
พีเจโรด
พีเจปูนิ่มค่ะ พีเจกิ๊กค่ะ
พีเจโยรินครับ
พีเจนุ่มนิ่ม พีเจปานพีเจโบ พีเจจเป้
พีเจนิกพีเจบุ๊คครับพีเจบอสครับ
พีเจปุยฝ้ายพีเจอัน พีเจการ
พีเจน็อตพีเจแชมป์
พีเจนอต
พีเจซูฮกครับพีเจแบรี่
พีเจแมนครับพีเจบารี่
พีเจเอค่ะ พีเจเมโย
พีเจอยู่นะครับ
พีเจหนูดีค่ะ
โฟมันพีเจซัน
88.25 Music Relax เพลงเพราะฟังสบาย 88.75 ลูกทุ่งกรุงธน จุดรวมพลของคน ลูกทุ่ง และเพลง 98.75 FM เพลงเพราะไม่ใช่เล่น 3 คลื่น 3 สไตล์ ฟังได้ทุกคน สถานีวิทยุโทรทัศน์ธนบุรี ของบริษัทคนธนบุรีจำกัด
ไม่มีอะไรทำให้คุณดูดีเท่ากับการมีรูปร่างที่สมส่วน และคุณกำลังประสบปัญหาอ้วนเกินไป หรือผอมแห้งไร้เรี่ยวแรง ใช่หรือไม่ ถ้าใช่ มันจะทำให้คุณหมดสนุกกับการใช้ชีวิต ปัญหาเหล่านี้จัดการได้ง่ายแค่เพียงนิ้วสัมผัส
เคล็ดลับง่ายๆเพียงแค่คุณมีแอป
งั้นเรามาพิสูจน์กับผลลัพธ์ที่เหลือเชื่อกันเลยดีกว่าครับ
แอปที่ 1 คลื่น 88.75 ลูกทุ่งกรุงธนช่วยสร้างความสุขกับเพลงสไตล์ลูกทุ่งและเพื่อชีวิต
รอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยิน
แอปที่ 2 98.75 Play FM จะทำให้คุณไม่พลาดกับเพลงไทยและเพลงสากล
กระวนกระวายมันรบกวนเวลาจะนอน คิดถึงเธอทุก
และแอปสุดท้ายจะช่วยคุณผ่อนคลายคล้ายอยู่ในสปาหรูมีระดับที่คลื่น 88.25 Music Relax
รู้สึกอุ่นใจว่ามีอะไรอะไรที่แสนพิเศษ
จะไปที่ไหนก็บอกสิ เที่ยวสบายทั้งปี บริษัทคนธนบุรีจำกัดเราจัดให้ อบอุ่นมั่นใจ เหนือกลางอีสานใต้ เที่ยวสบายเที่ยวสบาย จะไปที่ไหนก็บอกมา
ทริปไหน ๆ ก็อบอุ่นมั่นใจไปได้ทั้งปีกับบริษัทคนธนบุรีจำกัด 028013211 ถึง 14 โทรหาเราสิคะ
โฉมใหม่ของเว็บไซต์คนธนบุรี www.musicrelax.fm www.lukthungkrungthon.com www.play9875.fm www.thonburi.tv รับชมรับฟังพร้อมกันได้ในโลกออนไลน์
ผมมาแล้วครับผมตรงนี้
เอ๊ะ
นะครับไปเบรกกันมาแล้วเมื่อกี้นะครับผมเบรกด้วยนะครับเมื่อกี้รีบวิ่งมาเลยทีเดียว
ค่ะ <laughs> ไม่พูดดีกว่า
นะครับตอนเบรกไปแล้วได้ดู MV อะไรไหมเมื่อกี้
เข้าสู่อ่า
MV อะไรฮะ
อ๋อ
เมื่อกี้ดูอะไรไป
ไปถามเอาอีกทีละกันเข้าสู่ช่วงที่สองเนี่ยของธนบุรีวาไรตี้ค่ะตอนนี้ยังอยู่กับศิลปินสุดเขาเรียกว่าสุดสวยสวย
แน่นอน
โอ้โหหนูอย่าพูดอย่างนั้น
สดจริง
ทำไมครับ
โอ้มันเป็นการหลอกลวงของประชาชน
ๆนั่นไง
เพราะว่าเวลาพี่ไปเดินทางไปไหนเนี่ยพี่เขาจะตอบพี่ว่าโอ้ลูกนกก็สวยนะแต่พี่ตอบเขาไม่ถูกเลยไงเพราะเวลาหนูโปรยหัวแต่ละทีอะพี่ลำบาก
นั่นไง
หลักฐานมันเห็นกันอยู่ไม่ปฏิเสธลำบากนะตรงนี้
ใช่หลักฐานมันอยู่ชัด
ราคามันทนโท
ไม่เหมือนผมหล่อที่สุด
ษ
ๆเออ
ตรงรายการแห่งนี้เลย
อะไร
อยู่กันสามคน
อยู่กับจ้ะ
เพราะผมเป็นผู้ชายคนเดียว
อ๋อเหรอ
ตรงนี้ นะฮะตรงนี้ที่ได้ถามไปแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวมากมายนะครับก็นะหายหน้าหายตาไป
อ่า ค่ะ
3-4 ปีนะครับก็ไปใช้ชีวิตนะครับทั้งส่วนรวมแล้วก็ส่วนตัวด้วย
อ่าใช่
นะครับหลังจากนี้เมื่อกี้เปยมาว่ามีผลงานนะครับทางด้านของภาพยนตร์ด้วย
ใช่แล้ว
ค่ะ
นี่ก็คืออยากอยู่อยาก
อยากอยู่อย่างใหญ่
ยังใหญ่
อยู่เยอะอย่างเงี้ยครับผม
เนี่ย <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ให้โอกาสพูด
อยากอยู่ยังใหญ่
พอๆยากๆพอๆกับหมูหมึกกุ้งเลยครับผมนี้อยากอยู่อย่างใหญ่
เออ เออใช่พอๆกับฉะเชิงเทราอ่ะ
อ่า
ใช่
ใช่
เฮ้ยเราตรงนี้นะเรื่องราวเป็นไงบ้างสำหรับหนังเรื่องนี้พี่นุ๊กนกรับบทเป็นอะไรยังไงบ้างครับผม
ตอนแรกขอเป็นนางเอกพี่น้องก็คืออึดอัด
ก็
เขาตอบมาว่าหนังอ่ะไม่ใช่สองสามแสนนะนก
อ่าจบเลย
ขอเป็นนางเอก
เออขอเป็นนางเอก
ขอเป็นนางเอก
ผมเกือบสำลักน้ำลายเมื่อกี้นะครับผมเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบ้าง
อืม เออ เป็นเรื่องราวของพี่ใหญ่ที่เขาประสบความสำเร็จเหมือนเราอะนะทำงานต่อสู้กันมาแล้วประสบครั้งหนึ่งชีวิตหนึ่งประสบความสำเร็จมีเงิน400-500
อืม
ล้านอะไรก็ว่ากันไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ทีนี้ก็เลยบอกว่าเขาก็เลยอยากทำประวัติชีวประวัติของเขาว่ามันเป็นมายังไงอะไรยังไงแต่น้องนี่ได้เขามีพี่น้องทั้ง8
นี่
คนรู้สึกว่าจะเล่นเป็นพี่สาวของพี่ใหญ่
ครับผม
ที่ใกล้ชิดกันที่สุด
เป็นพี่คนโตของบ้านเลย
ใช่ใช่แล้วก็เป็นพี่ที่ใกล้ชิดกันที่สุดว่ามีเงินอยู่500เอ้เงิน500เนี่ยที่ทำให้ชีวิตของพี่ใหญ่พลิกผันไปได้ดีจนแบบว่ามีเงินหลายร้อยล้าน
อืม
อืม
โอ้โหไม่ธรรมดาน่าดูน่า
แต่น่าดูน่าดูนะ
อัน
ดู
น่าดูนะ
นี้คือเรื่องราวเหมือน
ตอนนี้มี เนาะ
แอบเป็นชีวประวัติเล็ก
ใช
ใช่ค่รับผมมีบวงสรวงกันไปแล้วเรียบร้อยเมื่อวันที่
ใช่ บวงสรวงเรียบร้อย อย่าถาม
ครับผมนะครับน่าจะ
ๆอ่า เราข้ามวันบวงสรวงกันไปถือว่า
7ครับ 7
เรียบร้อยแล้ว
ถ้าผมจะไม่ผิด
เออใช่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 เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
อ่าตอนนั้นเลยนะคะ 7 ที่ผ่านมาเนี่ย
<laughs> ที่วัดนี่เลยใช่ไหมครับวัด
วันหลัง
ใช่ที่
แสมดำ
วันหลังเราคิดกันก่อนดีกว่าไหม
ใช่ใช่ใช่
ครับผม
เตรียมกันนิดนึงกับวันที่
เห็นไหม
เออ นี่ขนาดพี่ลูกนกไปมานะครับผม
พี่ว่าถามบอกเลยอย่าถาม
ไปมาอย่าถาม
<laughs> ฉันทำอย่าถาม
ศิลปินที่แบบว่าเขาให้ฉายาเลย
ว่า
ว่า
ไม่ลืม
ไม่
ไม่ลืม
ลืมหรือไม่จำนะ
เออไม่ลืมเนื้อที่ไปกลางบนเวที
อ่า
<laughs> ไม่ลืม
จบเลย
ไม่ลืมโพยตรงนี้เออแล้วได้เข้ามาเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ไงครับ
เออใช่ ก็สืบเนื่องมาจากที่ว่าเราห่างหายกันแบบว่าพี่เหมียวเขี้ยวเพชรเนี่ย
ครับ
แฟนพี่ดองเนี่ยรู้จักกันมาก่อนตอนที่พี่ร้องลำไยเนี่ย
อืม ครับ
เราร้องที่ไหนเวทีไหนก็มีแดนเซอร์ของพี่เหมียวเขี้ยวเพชรเนี่ยไปด้วยตลอดอันนี้พี่ลำไยพี่เหมียวลำไยพี่เหมียวคือจะอยู่ด้วยกันตลอด
อ๋อ ครับผม
แล้วก็ห่างหายกันไปเลยแล้วมาเปิดเฟซอีกดูอีกทีนึงอ้าวพี่เหมียวนี่นาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคุย
อืม มาเจอกันอีกที
คุยเจอกันในเฟซก็คุยกันในเฟซว่าเอ้ยพี่เหมียวเป็นยังไงสบายดีเหรออะไรเงี้ยพี่เหมียวก็บอกเออพี่เป็นอย่างนี้นะนกพี่มาเปิดค่ายเพลงแล้วนะพี่ทำหนังด้วยอะไรอย่างเงี้ยบอกเหรอเออเออเออพี่แล้วบอกนกมาหาพี่หน่อยสิพี่อยากเจอโอ้พี่หนูไม่พร้อมที่จะเจอใครเลย
นี่ ครับผม
พี่บอกเงี้ยพี่หนูไม่พร้อมที่จะเจอใครเลยเพราะว่าช่วงนั้นที่พี่มีน้องเนี่ย
<laughs> ครับ
ค่ะ
ครับ
คนเป็นแม่จะเข้าใจว่าชีวิตเนี้ยเราให้ลูกอย่างเดียว
อ่า
จริงๆ
อืม
ทุ่มเทตรงนี้
จริงๆ จริงๆหนูยังไม่รู้หรอกถ้าพี่
ครับ
วันเนี้ยพี่พูดไปแล้วเดี๋ยวสักวันหนูจะต้องจำได้ว่านะเพราะว่าความคนเป็นแม่เนี่ยให้ลูกจริง
อื ม
ค่ะ
ครับ
ๆไอ้เรื่องที่ห่วงสวยห่วงอะไรดูแลตัวเองเนี่ยไม่เลยชีวิตนี้ให้กับลูกได้อย่างเดียวจริง
คือปล่อยฟรีปล่อย
อืม
ๆ
ไปทุกอย่างเลย
ใครจะมาหางานเงินฉันไม่เอาฉันอยู่กับลูกลูกลูกให้ลูกอย่างเดียว
มีความสุขกับตรงนี้อืยู่
อ ม
มันทั้งสุขมันทั้งทุกข์อะ
ต้อง
ครับผม
เรื่อง
ไหน
ปะปน
จริง
หนูเปรยมาดีๆหนูแบบเอ้ยมีความสุขอะไรอย่าง
กันไป เหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อยมากเหนื่อยสายตัวแทบขาดเป็นยัง
นี้
ครับ
ไงเดี๋ยวหนูจะเข้าใจ
นี่
เดี๋ยว
เรื่องจริงนี่คือบทบาทของแม่
ครับ
มันจะต้องผ่านไปแต่ว่าพอพี่เหมียวบอกเฮ้ยมาดูรูปร่างร่างกายเราก็ไม่ได้ลดไม่ได้อะไรเราไม่พร้อมที่จะเจอใครไงพี่บอกมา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 เลยเอางั้นเหรอเออก็ขับรถไปกันเลยกับลูก
อืม ครับ
นี่เอาน้องตัวน้อยไปด้วย
มาหาเลย มาหาลูกที่มาหาพี่เหมียวที่พระรามสอง
ครับ
พอขับไปก็เออก็เขาก็ให้เล่นหนังบอกนกมาทำเพลงกับพี่ไหมอ่ะจะทำก็ทำเราใจง่ายอยู่แล้วเนี่ย
อ่ะ
พี่บอก
<laughs> ไหนๆตอนแรกเปรยมาอย่างดีว่าเราตัดขาดทุกอย่างเราไม่อะไร
เออ ไม่อะไร
พอพิมพ์ในเฟซมาปุ๊บ
เออพอไปหาเขา
ไปเลย
ยังตอนแรก
แค่นั้นเนี่ย
<laughs> อ๋ออ๋อตอน
ไปหาเฉยๆ
พอไป
แรกไปหา
ไง
เจอหน้าตากันเหมือนตัวเองชวนเอ้ยไปเจอกันอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอ่ะอ่ะทำก็ทำคือเราเป็น
อ๋อ
อ่
ครับ
คนที่ไม่ปฏิเสธคนคือแบบว่า
า
feel มันเหมือนนะเราทำงานกันมาก่อนอย่างเงี้ยตัวเองแล้วเราก็คุยง่ายไม่ต้องมี
อื ม
ค่ะ
อะไรไม่ต้องเซ็นสัญญาไม่ต้องอะไรเฮ้ยอะไรคือแบบเราคุยกันสบายสบาย
ครับผม อืมก็เลย
อืม
อ่ะ
ไปหาครับผม
อ่ะพี่เหมียวบอกทำก็ทำทำกันแล้วก็นั่นแหละมันก็ขึ้นมาโดยที่แบบว่าเอ้ยพอทำปุ๊บพอบอกว่าทำปุ๊บพี่น้องโปรโมทเลย
ครับผม
อ๋อ
อื
เพลงก็ยังไม่ได้เสร็จเพลงก็ยังไม่ได้ร้องเนื้อเพลงก็ยังไม่ได้พี่น้องโปรโมทเวลาเปิดตัวไปแล้ว
ม
ลูกนกสุภาพรมาอยู่กับพ่อพิงการดนตรีอ๋อเหรออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อันนี้คือค่ายใหม่ของเราด้วยนะครับชื่อว่าเพราะพริ้ง
เออ ใช่ใช่ เพราะพิงการดนตรีใช่ค่ะ
การดนตรีนะครับก็เป็นค่ายของพี่
แต่ก่อน
พี่เหมียว
เหมียว
กับพี่ดองค่ะเป็นค่ายใหม่ที่ทำกันเอง
นะครับเพราะว่านอกจากจะทำเพลงแล้วยังมีทำภาพยนตร์อย่างนี้ด้วย
ทำหนังครับใช่
อยากอยู่อย่างใหญ่นี่ก็เป็นที่มาเลยว่าได้เจอกันได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ใช
นะครับร่วมถึงเพลงนี่มีอะไรมากน้อยแค่ไหนนะฮะตอนนี้ต้องรอก่อนใช่ไหมครับ
ตอนนี้รอเข้าห้องอัดอย่างเดียวค่ะเพลงได้
นี่
โปรโมทไปแล้วใช่ไหมคะโปรโมทไปเรียบร้อยแล้วเออแต่
แล้วโปรโมทไปแล้ว
อีก
หนังมาก่อน
นะ
หนังมาก่อน
มาพร้อมๆกันแต่ตอนช่วงนี้ก็คือหนังต้องถ่าย
อ๋อ
แล้วแต่ตอนนี้ถ่ายตอนเด็กๆอยู่
ครับผมนะอีกไม่นานนี้ได้ฟังกันแน่นอนใครที่นะครับเป็นแฟนคลับแล้วก็รอผลงานของพี่ลูกนกอยู่นะครับเดี๋ยวได้ดูกันแน่พูดถึงตัวเล็กเมื่อกี้อยู่นี่เลยมาไหมโชว์ตัวไหม
อ่า ค่ะ ใช่ ตัวนี้ พี่จามาหาแม่ไหมคะลูกมาหาแม่ไหม
มานี่เลยโดนแล้วครับมาไหมมาไหมมาไหม
น้องเขินไปเตรียมกับน้องก่อนไหม
มาโชว์ตัวกันไหมนะ ใครที่อยากเห็นนะครับผมตรงนี้
เออ เดี๋ยวแอบไปเตรียมกับน้องหลังไมค์ทีเดี๋ยวให้น้องเข้าเบรกหน้าดีกว่าจะยอมไหม
เออ น้องไม่กล้าน้องไม่
ไม่ไม่ตอน
เออ
กล้า
แรกไงบอกว่ามีคุณหมอรอฉีดยาเพราะเวลาไปไหนเนี่ยเขาจะอยู่กับนกด้วยแล้วเราก็จะบอกเขาตลอดเวลาว่าไม่ได้นะลูกเดี๋ยวแม่ฉีดยาก่อนแม่ฉีดยาก่อนแล้วเขาก็จะกลัว
ค่ะ อ๋อก็เลยไม่เข้ามา
ไม่เข้า
อันนี้นี่คือกลัวเลย
ตรงนี้
ถ้าไม่งั้นน่ะฉากของตัวเองเนี่ย
ไปเรียบร้อย
ไม่เหลือ
ทำไม
สุด
งั้นเดี๋ยวเบรกหน้าละกัน
เออ ได้ได้นะฮะ
เดี๋ยวแอบไปกระซิบบอกนิดนึงก่อน
ได้ได้นะครับเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันต่อแน่นอนเบรกหน้ามีเรื่องราวอีกหลากหลายนะครับกับพี่ลูกนกสุภาพรนะครับเดี๋ยวกลับมาอยู่กันต่อแน่นอนกับรายการธนบุรีวาไรตี้
อ่า ค่ะ ธนบุรีวาไรตี้
เดี๋ยวกลับมาจ้า
เดี๋ยวกลับมาจ้า
ชีวิตนี้น้อยนัก แต่ชีวิตนี้สำคัญนัก เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อ เป็นทางแยก จะไปสูงไปต่ำ จะไปดีไปร้าย เลือกได้ในชีวิตนี้เท่านั้น เลือกให้ดีเถิด พระนิพนธ์สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เกล้ากระหม่อม คณะผู้บริหารและพนักงาน บริษัทคนธนบุรีจำกัด ขอน้อมเกล้าถวายความอาลัย ต่อการสิ้นพระชนม์ของสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ขอกราบฝ่าพระบาทด้วยความอาลัย
ไม่มีอะไรทำให้คุณดูดีเท่ากับการมีรูปร่างที่สมส่วน และคุณกำลังประสบปัญหาอ้วนเกินไป หรือผอมแห้งไร้เรี่ยวแรง ใช่หรือไม่ ถ้าใช่ มันจะทำให้คุณหมดสนุกกับการใช้ชีวิต ปัญหาเหล่านี้จัดการได้ง่ายแค่เพียงนิ้วสัมผัส
เคล็ดลับง่ายๆเพียงแค่คุณมีแอป
งั้นเรามาพิสูจน์กับผลลัพธ์ที่เหลือเชื่อกันเลยดีกว่าครับ
แอปที่ 1 คลื่น 88.75 ลูกทุ่งกรุงธนช่วยสร้างความสุขกับเพลงสไตล์ลูกทุ่งและเพื่อชีวิต
รอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยิน
แอปที่ 2 98.75 Play FM จะทำให้คุณไม่พลาดกับเพลงไทยและเพลงสากล
กระวนกระวายมันรบกวนเวลาจะนอนคิดถึงเธอทุก
และแอปสุดท้ายจะช่วยคุณผ่อนคลายคล้ายอยู่ในสปาหรูมีระดับที่คลื่น 88.25 Music Relax
รู้สึกอุ่นใจว่ามีอะไรอะไรที่แสนพิเศษ
โหลดเลย
ยังจำไม่เคยลืมเลือนคอยเตือนตัวเองเอาไว้ ที่เธอเรียกฉันลำไยฉันเก็บเอาไว้ในใจเรื่อยมา อยู่ดีก็มีทงไปมาเรียกลำไยทำไมแล้วนะ หรือเห็นฉันเป็นคนบ้านนอกคอกนาไม่รักก็ไม่ว่าแต่อย่ามาเรียกคุณลำไย ถามจริงๆเธอมองฉันที่อะไร มองที่ใจหรือว่ามองที่หน้าตา ฉันอยากรู้วันไหนฉันสวยขึ้นมา เธอนั้นนะจะเรียกฉันว่าอะไร น้องกิ๊ฟเชอรี่น้องวายมีตั้งมากมายไม่ยอมเรียกกันหรือว่าน้องแอนน้องอันและน้องโบน้องฮันและน้องฝันก็ยังดีน้องเมย์ชื่อเท่จะตายก็แล้วทำไมไม่เรียกกันล่ะนี่น้องแฟร์น้องฟิล์มน้องเฟิร์นและเป็นอย่างเมินกันล่ะคุณพี่ เธอหรือจะมีแฟนที่เรียกฉันตัวทรงนี้ ลูกครึ่งแบบมาริกัน เปลี่ยนสไตล์ทุกวันนำแฟชั่นที่ทันสมัย จมูกดูสันเป็นคมเส้นผมยังทำให้ไหล กระเป๋าก็พกเขาได้ กางเกงก็ยีรีวายจะเรียกลำไยอย่าคิดดูให้ดี คิดดูให้ดี คิดดูให้ ดี ถามจริงๆเธอมองฉันที่อะไร มองที่ใจ หรือว่ามองที่หน้าตา ฉันอยากรู้วันไหนฉันสวยขึ้นมา เธอนั้นนะจะเรียกฉันว่าอะไร น้องกิฟเชอรี่น้องวายมีตั้งมากมายไม่ยอมเรียกกันหรือว่าน้องแอนน้องอันและน้องโบน้องฮันและน้องฝันก็ยังด น้องเมย์ชื่อเท่จะตายก็แล้วทำไมไม่เรียกกันล่ะนี่ น้องแฟร์น้องฟิล์มน้องเฟิร์นและเป็นอย่างบ่เอิญกันละคุณพี่ เธอหรือจะมีแฟนที่หุ่นดีอย่างฉัน สวยทรงนี้ ลูกครึ่งแบบอเมริกัน เปลี่ยนสไตล์ทุกวันนำแฟชั่นที่ทันสมัย จมูกดูสันเป็นคมเส้นผมยังทำให้ลายกระเป๋าก็พกก็ได้ กางเกงก็ยีนรีวายจะเรียกลำไยอย่าคิดดูให้ดี คิดคิดดูให้ดี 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 คิดคิดดูให้ดี